คุณปวดข้อข้ออักเสบข้อเสื่อมข้อต่อแข็งแห้งทำให้การเดินหรือเคลื่อนไหวเป็นเรื่องยาก คุณเคยลองมาหลายวิธีทั้งฝังเข็มนวด หรือทานยาแผนปัจจุบัน แต่ผลลัพธ์ก็ยังไม่หายขาดเสียที ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปค่ะ เพราะเรามีทางออกที่เหมาะสำหรับคุณแล้ว เพียงแค่วันละสองแก้วหลังจาก สิบสี่ วันคุณจะเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงข้อต่อต่างๆ จะนุ่มขึ้นเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องตัวมากขึ้นค่ะ
ป้าทาน OMASURE มาสองเดือนแล้ว เดี๋ยวนี้เดินเล่นรอบๆบ้านได้ ใช้ชีวิตตามคำแนะนำของผู้ดูแลสุขภาพได้อย่างสบายเลยค่ะ ออกกำลังกายทุกวันแล้วก็ทำตามแนะนำของผู้ดูแลสุขภาพ ตอนนี้สุขภาพดีขึ้นมาก ปวดมา สิบห้า ปี
ตัวเป็นผลลัพธ์จากงานวิจัยหลายปีของผม และผู้เชี่ยวชาญชั้นนำของอเมริกา ซึ่งเป็นก้าวกระโดดที่สำคัญของวงการแพทย์โลก ผลิตภัณฑ์นมธัญพืช OMASURE เป็นผลิตภัณฑ์แรกของโลกที่ใช้โปรตีนจากพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อสนับสนุนการรักษาโรคข้อกระดูก ซึ่งได้การรับรองจาก เอฟ ดี เอ สหรัฐอเมริกา จุดเด่นของ OMASURE คือการผสมผสานตามอัตราส่วนทองคำระหว่างนาโนเคอร์คูมิน ห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับส่วนประกอบอื่นๆ เช่น เอ็ม เอส เอ็ม อวทาย ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการลดความแข็งของข้อ กระตุ้นการฟื้นฟู และการสร้างเนื้อเยื่อเพื่อกระดูกอ่อนอย่างรวดเร็ว เพียงหลังจากใช้งานช่วงระยะเวลาสั้นๆ
OMASURE ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้านับล้านคน และได้รับผลตอบรับเชิงบวกหลังจากใช้งานเพียงไม่นาน
พอทานครั้งแรกนะคะ โอ้รู้สึกชอบมากเลยค่ะ หอมรสกลมกล่อม ไม่มีน้ำตาลมากนะคะ ทานแล้วดีมากเลยค่ะ แล้วก็พอทานไปสองสัปดาห์นะคะ รู้สึกว่าร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็อาการเจ็บปวดเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัด ข้อสำคัญนะคะ นอนหลับสบายเลยค่ะ แต่พอทานไปสองเดือนนะคะ ดีขึ้นมากมากเลยนะคะ ทำงานบ้านได้ทุกอย่าง กวาดบ้านถูบ้านล้างชามไปนู่นไปนี่ได้เลยค่ะ
OMASURE นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งบำรุงความแข็งแรงของกระดูก เพื่อนดิฉันเนี่ยคนนี้เป็นโรคกระดูก และใช้ผลิตภัณฑ์นมนี้มานานมากแล้วนะคะ และได้ผลตอบรับที่ดีมาก หลังจากนี้ฉันได้เรียนรู้ว่าผลิตภัณฑ์นี้ทำจากสมุนไพรธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยมาจากอเมริกา โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์นี้ได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุข
ต้องขอบคุณ OMASURE จริง ๆ ค่ะ เพราะมันช่วยให้ฉันเนี่ยรู้สึกได้เลยว่า ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยมีอาการที่ว่าปวดข้อปวดกระดูกมาก่อนเนี่ยนม OMASURE เนี่ยยอดเยี่ยมมากๆค่ะ แล้วก็ฉันเนี่ยอยากจะแนะนำทุกคนเลยนะคะว่า ถ้าใครที่มีอาการปวดเหมือนฉันเนี่ยปวดจนแบบไม่อยากจะมีชีวิตต่อเนี่ยจงเชื่อใน OMASURE ค่ะ และลองรับประทานดูนะคะ ให้ OMASURE เนี่ยมอบความสุขที่สุดให้กับคุณ และคุณจะไม่มีอาการปวดอีกต่อไปเลยค่ะ
ลงทะเบียนวันนี้เพื่อรับโปรโมชั่นสุดพิเศษลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อ สาม กระป๋องแถมฟรี หนึ่ง กระป๋อง ซื้อ ห้า กระป๋องแถมฟรี สอง กระป๋องโปรพิเศษนี้มีจำนวนจำกัดเฉพาะสำหรับ เก้าสิบ ท่านแรกที่เร็วที่สุดเท่านั้น เพื่อได้รับโปรพิเศษนี้กรุณาโทรเข้าสายด่วนบนหน้าจอ หรือสามารถลงทะเบียนรับโปรโดยการกดปุ่มส่งข้อความด้านล่างนี้ค่ะ